สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาขอโทษขออภัยเนาะที่ไม่สามารถทำเสียงสดทันทีที่อยู่ในป่า โมนาก็เลยได้แค่อัดคลิปวิดีโอมาแล้วโมนาก็ต้องมาเอ่อใส่เสียงทีหลังเนาะอยากให้เห็นความตื่นเต้น อยากให้ได้ยินตอนที่โมนาได้เจอเห็ดอันนี้ เห็ดขาส้ม เห็ดใต้ต้นสน หรือเห็ดเหลืองที่เขาเรียกเรียกชื่อกันนะคะ ตอนนี้กำลังงอกงามมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องมาอัดเสียงใส่ทีหลังเนาะอยากจะกรี๊ดให้ป่าแตกเลยค่ะ ใครสนใจที่อยู่ใกล้เมืองแฮนนิงที่โมนาอยู่เป็นเห็ดใต้ต้นสนจริงๆค่ะ อันนี้เก็บง่ายนะคะ อยู่ใต้ต้นสนเนาะเราสามารถคานคานไปเก็บ ใครสนใจที่อยากจะมาเก็บนะคะ ขอเชิญเขียนไว้ใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวโมนาจะพามาเก็บนะคะ เห็ดเห็ดอันนี้จะอยู่ติดกับเห็ดเอ่อเห็ดเอ่อเห็ดผึ้งหวานอยู่ในป่าเดียวกันนะคะ แต่อยู่คนละแถบเนาะเดี๋ยวโมนาจะพาไปเก็บนะ คนไหนที่อยากจะมาเก็บติดต่อโมนาแล้วก็เขียนไว้ใต้คลิป แล้วก็มาหาโมนาที่เมืองแฮนนิงเลยนะคะ โมนาจะพาไปเก็บห่างจากเมืองแฮนนิงประมาณ สิบ กว่านาทีนะคะ สิบห้า นาทีเนาะสิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีค่ะ คนไหนที่จะมาเก็บเตรียมเลยนะคะ ก็คือรองเท้าบูทและตะกร้าแล้วก็กรรไกรนะคะ เป็นไปได้ก็หาเก้าอี้น้อยๆมานั่งตัดสำหรับคนที่อยากตัดเห็ดขาส้มนะคะ โมนา ให้ทุกคนมาเก็บเลยค่ะ คนไหนอยากมาเก็บเนาะ โมนาก็กินไม่ทันหรอก และคนไหนเขาก็เก็บได้ทั้งป่าละค่ะ ใครก็เก็บได้เนาะ แต่โมนาจะชี้เป้าและชี้จุดให้ ขอเชิญรับชมคลิปวิดีโอของโมนาได้เลยนะคะ ขออภัยเนาะที่โมนาต้องมาอัดเสียงทีหลัง ขอเชิญรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โมนาเข้าในรถแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย